สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เตือนว่าบริเวณตอนบนของประเทศไทย จะเสี่ยงพายุฤดูร้อนรุนแรงหลังจากบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้น มีอากาศร้อนจัดมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก เมษายนนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของประเทศไทยตอนบน ควบคุมทางภาคอีสานและทะเลจีนใต้ด้วยนะคะ ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของประเทศไทยตอนบน และมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้น จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นด้วยค่ะซึ่งจะทำให้ระยะนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้น จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นที่มีทั้งลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกนะคะ และพื้นที่เสี่ยงฟ้าผ่าที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับพายุฤดูร้อนนั้นนะคะ จะกระทบในพื้นที่ทางภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆจะกระทบในระยะถัดไปค่ะ
สำหรับพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนที่ภาคอีสานค่ะ ได้แก่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ส่วนพื้นที่ทางภาคตะวันออกค่ะ ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด มาตรวจสอบอุณหภูมิสูงสุดที่มีโอกาสถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส คือจังหวัดลำปางค่ะ ส่วนที่แม่ฮ่องสอน น่าน และจังหวัดตาก สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ เพชรบูรณ์ เลย กาญจนบุรี มีอากาศร้อนจัดเช่นเดียวกัน อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือค่ะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีลมกระโชกแรง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนภาคอีสานและภาคตะวันออก มีอากาศร้อนจัด มีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนภาคกลางค่ะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ขณะที่ภาคใต้ค่ะ มีอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ